ซีอุยก็เลยถูกหว่านล้อมให้สารภาพโดนหลอกว่า จบคดีแล้วส่งเนี่ยเอาเถอะยอมรับไปซะซีอุย
แล้วเดี๋ยวจะส่งกลับ
ไว้ หรือยอมรับไปเดี๋ยวอัวจะพาหรือกลับประเทศ
กลับเมืองจีน
กลับเมืองจีน
จีน ก็เลยยอมรับว่าตัวเองเป็นคนกินเด็กเป็นคนกินเครื่องในเด็ก BBC ไทยเทียบเคียงข้อแก้ต่างของซีอุยเหล่านี้นะฮะ1ซีอุยเนี่ยไม่สามารถพูด
ภาษาไทยได
ภาษาไทยได้
้
ค่ะ
เพราะเขามาจากจีน
ค่ะ
เขาบอกว่า BBC ไทยเนี่ยเขาเทียบเคียงข้อแก้ต่างของซีอุยเหล่านี้ฮะเขาบอกว่าคำให้การของซีอุยเนี่ยตามที่ตีพิมพ์ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมเนี่ยอ้างอิงมาจากอะไรฮะอ้างอิงมาจากสำเนาคำให้การของผู้ต้องหาในบทความนั่นตั้งข้อสังเกตว่าคำให้การของซีอุยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงของคดีเลย
อ
ใช่อ่ะนะคะในเวลาต่อมาทาง
ื ม
BBC ไทยนะฮะก็ได้ค้นคำสารภาพชัดของซีอุยในตอนนั้นเนี่ยซึ่งซีอุยเนี่ยถูกจับในคดีนะคะเด็กชายสมบุญนะที่ระยองคือคดีที่7แล้วก็ถูกเชื่อมโยงกับคดีที่2คือคดีฆาตกรรมที่สวนสถานีรถไฟนะฮะสวนจิตรดาที่องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะเพราะมีพฤติกรรมคล้ายกันกับเหยื่อเด็กและก็ศพถูกเขาเรียกว่าไงชำแหละ
ชำแหละแล้วก็ควักเครื่องในออกมา
ควักอกออกมากินนะคะการสืบสวนครั้งนั้นเริ่มต้นในวันที่ 27 มกราคม 2501 นะฮะโดยมีล่ามภาษาจีนนะร่วมกับสืบสวนสอบสวนเพราะว่านายซีอุยพูดแล้วฟังภาษาไทยไม่ได้
ไม่ได้ เขาฟังภาษาไทยไม่ได้เลยปรากฏว่าคดีที่กรุงเทพและ
อืม
ค่ะ
คดีที่นครปฐมซีอุยปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้อง แต่ยอมรับ คดีที่จังหวัดระยองเนี่ยเป็นการทำผิดครั้งแรกของซีอุย
ค่ะ
แต่ไม่เคยฆ่าคนเพื่อที่จะเอาตับเอาหัวใจมากินเลยกระบวนการการสอบสวนก็ชี้ให้เห็นว่าตำรวจเนี่ยพยายามเชื่อมโยงว่าซีอุย กินตับกินไต
อ
เด็ก
กินืเด็กกินอะไรก็แล้วแต่
ม
จนในที่สุด31มกราคม นะ72ชั่วโมงไป ซีอุยเขาก็กลับคำให้การเพราะว่าเขาบอกว่าทางการเนี่ยเป็นคนไปบอกเขาว่าไงรู้ไหม
ค่ะ บอกว่า
ให้ยอมรับ
ยอมรับซะเดี๋ยวจะได้กลับประเทศจีน
อืม
เขาก็เลยยอมรับสารภาพทุกคดีซึ่งตรงกับยังเป็นปริศนาว่าทำไมเขาถึงยอมรับสารภาพหลังจากปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ก็แน่นอนเขาบอกวันนี้คุณคิดดูเองแล้วกันว่าวันนี้อาจจะเป็นหน้าฝนด้วยเนาะเขาบอกเผาศพซีอุยโอ้โหฝนตกกระหน่ำเลยเหมือนวิญญาณเขาปลดปล่อยเหมือนแบบว่า
ได้รับความเป็นธรรมแล้วอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าวิญญาณเขาปลดปล่อยอ่ะเขาบอกซีอุยเนี่ยไม่มีญาติอัฐิของเขาเนี่ยก็ไม่รู้จะ
ไปลอยยังไงเนาะ
ไม่มอบไปใครก็จะไปลอยไงก็จะให้กับอาจจะเขาอาจจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็จะให้กับชาวอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเพราะไม่อยากให้มีการนำไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากว่านายซีอุยเนี่ยเป็นนักโทษประหารเหมือนกันส่วนเรื่องคดีความของซีอุยนะถือว่าได้ชดใช้ไปหมดแล้วนะฮะนี่นะครับเอาละอย่างที่เราทราบกันดีว่า
เป็นคนไปลอย
วันนี้เขาก็ได้เผาไปกันหมดแล้ว
ค่ะ
นะก็หลายสิบปีนะฮะ หลายสิบปีจริงๆ
60ป่ะ
60 ปี
60ปีใช่ 60 ปีนะฮะ
อืม
ฮะ